ขนาดเป็นปัจจัยที่สร้างความประทับใจให้กับเราได้เสมอ ไม่ว่ามันจะมีขนาดที่เล็กอย่างน่าตกใจ หรือมีขนาดใหญ่อย่างน่าทึ่ง วันนี้ hon hot จะขอพาทุกท่านไปชมบางสิ่งที่มีขนาดใหญ่โต ในแบบที่เราไม่เคยคิดมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นทั้งคน สัตว์ หรือสิ่งของ ที่บรรดาชาวเน็ตต่างนำมาแชร์บนโลกออนไลน์ มาดูกันว่าคุณจะประทับใจสิ่งไหนมากที่สุดค่ะ คูมิ ซามูเอล ศิลปินชาวกานา กับงานสถาปัตยกรรมดินเหนียวที่น่าทึ่งของเขาค่ะ น้องผึ้งที่ดูตัวอ้วนปุกลุกน่ารัก ดูเหมือนน้องจะบินไม่ไหวค่ะ นี่คือเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของยูเครนค่ะ เบลมอน วูฟด็อก ที่ถูกช่วยตอนอายุหนึ่งปี ตอนนี้มันมีอายุสามปีแล้วค่ะ บอนเนอร์ สุนัขบำบัดผู้ป่วยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโรงพยาบาลเด็กลอสแอนเจลิสค่ะ ค้างคาวแม่ไก่ที่มีความกว้างของปีกถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรค่ะ พอนโชเวีย วัวลองฮอนที่เขายาวที่สุดในโลกค่ะ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่งค่ะ ตุ๊กตาหมีหิมะขนาดยักษ์ค่ะ ม้าลากจูงที่มีต้นกำเนิดมาจากแคว้นอาแดน ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเบลเยียมค่ะ ต้นบอนไซที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลก โดยมีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปีค่ะ คางคกยักษ์ สัตว์เลี้ยงที่ใครหลายคนชอบ แต่คงไม่ใช่แอดมินแล้วหนึ่งคนค่ะ น้องกระต่ายที่มีหูใหญ่มหึมาค่ะ อนุสาวรีย์ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาแอฟริกาในเซนากัน ที่มีความสูงถึง ห้าสิบสอง เมตรค่ะ เห็นพี่ล่ำขนาดนี้ก็ไม่มีใครกล้าแหยมแล้ว ขนาดมือของกอริลลาเมื่อเปรียบเทียบกับมนุษย์ค่ะ ข้างหลังของมังกรโคโมโดค่ะ ชาวประมงญี่ปุ่นที่จับปลาไหลหมาป่าได้ค่ะ หญิงสาวรายหนึ่ง พบแมงมุมขนาดยักษ์บนกำแพงบ้าน แน่นอนว่าที่นี่คือออสเตรเลียค่ะ ลูกวัวที่มีกล้ามเนื้อที่น่าทึ่ง และนี่อาจเป็นลูกวัวที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกค่ะ